ในยุค อาณาจักร โมริยะ ซึ่งตั้งอยู่ในทวีปเอเชียใต้และมีอำนาจที่ใหญ่โตในช่วงเวลานั้น มีพระเจ้าอโศกมหาราชปรากฏตัวขึ้นเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระองค์ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงสังคมและวัฒนธรรมอย่างมีนัยสำคัญ พระเจ้าต้องเผชิญกับสงครามครั้งใหญ่เพื่อรวมอาณาจักรเข้าด้วยกัน แต่หลังจากที่พระองค์ชนะสงครามนี้ พระองค์ก็มีการเปลี่ยนแปลงแนวทางการปกครอง โดยหันไปสู่การเผยแพร่หลักธรรมทางพุทธศาสนา และสนับสนุนการสร้างสันติภาพภายในอาณาจักร พระเจ้าอโศกมหาราชสร้างเสาหินและอนุสาวรีย์เพื่อเผยแพร่หลักธรรมของพระพุทธเจ้า และส่งเสริมการมีชีวิตที่ดีในสังคม ด้วยการให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชน และความเป็นอยู่ของประชาชน พระองค์ยังเป็นที่รู้จักในด้านการสนับสนุนการศึกษา ศิลปะ และสถาปัตยกรรม ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ยุคโมริยะเป็นยุคทองของวัฒนธรรมในภูมิภาคนี้ เรื่องราวของพระเจ้าอโศกมหาราช จึงเป็นบทเรียนที่ย้ำเตือนถึงอำนาจแห่งสันติภาพ และคุณค่าของการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน ที่เรายังคงต้องเรียนรู้ในทุกวัน